ไมค์ภิรมย์พรมีชื่อจริงว่าพรภิรมย์ พินทปะกัง เกิดที่บ้านท่าม่วง ตำบลเวียงคำ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นลูกชายคนโต มีน้องอีก2 คน ชีวิตวัยเด็กของเขาทางบ้านมีฐานะยากจน หลังจากโตขึ้นพอที่จะทำงานได้ เขาตัดสินใจเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพ เพื่อจะได้ทำงานหาเงินส่งไปให้พ่อแม่และน้องๆ เขายอมทำทุกงาน ไม่เกี่ยงว่างานนั้นจะหนักหรือเหนื่อยเพียงใด ทั้งงานกรรมกรก่อสร้าง พนักงานรักษาความปลอดภัย แต่ด้วยเพราะเขาค้นพบว่าตัวเองมีความฝัน อยากจะเป็นศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่ง เขาจึงพยายามเข้าไปสมัครทำงานในสถานบันเทิง เพื่อหวังจะได้ใกล้ชิดกับนักดนตรี เพื่อจะได้กลุยทางไปสู่การเป็นศิลปินได้สำเร็จ โดยเขาได้ไปทำ